อย่างนี้ครับจังหวะที่เป็นจังหวะที่อันตรายที่สุดเลยนี่ถ้าไฟแห้ง
พ่อหนุ่มบ้านป่าเอามามามาเอาตักมา
เอาละบ่
เอาละเอาละมา
พ่อตัวเนาะ
เอาติ๊บเขามากูดู ตามไปตามมาเนี่ยหิวเขาเลยพี่น้องมันเป็นตะบายเถอะนี่
ครับผม นี่เขาเรียกว่าควายหมดนี่ คันที่เป็น
ยับไปเรื่อยยับไปเรื่อย
นี่นะครับ
อู
ครับผม
้ ใส่ละของเห็นไหม
สวัสดีครับพี่น้องมื้อนี้หนุ่มบ้านป่ากะมาตามสัญญาครับผมที่เคยบอกไว้น่ะว่าจะไม่เฮ็ดนี่แหละมือปืนในเฮาเบิ่งเนาะ กะตอนเผานี่ครับ บ่ได้ถ่ายเนาะครับมันสิยาว แต่ซ้ำนี่ก็ยังสิยาวอยู่ดอกเพราะว่าสิเฮ็ดให้แบบละเอียดนะครับผมจังไดก็เบิ่งจนจบครับก็จังสิฮู้วิธีการเฮ็ดเนาะสำหรับคนที่สนใจนั่นล่ะ มาพี่น้องบ่เว้าหลายคลิปมันสิยาวนะเพราะว่าคิดว่ามันสิยาวอยู่ที่เฮาสิตำสิจูดร่องหยังอีกนี่ครับ เผาถ่านไว้แล้วครับเอาทั้งกะสีงุ่มพุ่นมาตรฐานครับ หนุ่มบ้านป่าสิฮู้
ง่ายง่ายไฟนุ่มบ้านป่า
โอ้ย
ที่เขาเที่ยวเวิร์ด
พุ่น ของแท้นี่อันนี้มันเป็นหลุมเฮาขุดไว้เนาะ ตอนเผาบ่ได้เผาให้พี่น้องเบิ่งครับก็คือสิเผาเป็นอยู่ดอกคิดว่าน่าเผาถ่านอยู่ มันสิยาวมันสิยาวพี่น้องก็เอาแต่เนื้อๆให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละครับ ไม่อันนั้นละบ่ มาเบิ่งพี่น้อง มาตรฐานอีหลี เห็นบ่น้อในหลุม ครับผมทานเฮา ที่เฮาตัดไว้แล้วครับผม เฮ็ดยากครับพี่น้องเฮ็ดผู้เดียวก็ได้ เดี๋ยวตั้งกล้องให้เบิ่งคักก่อน มันสิล่มอีกเลยนี่ เอาใส่นี่เลยนี่เนาะ ไก่เท่าล่ะ ครับผมหลังจากที่เขาเผามาแล้วครับก็สิเลือกเนาะครับเพราะว่ามีหัวสนอยู่ครับผม เลือกตัวมันใหม่ๆนะ มันสิบ่มีอะนะครับพี่น้องก็เลยต้องฟ้าวเผาครับจักใหม่สิแห้งคักบ่คักดอกนี่ครับผม ตัวนี้เป็นหัวสนใหม่เนาะมันใหม่บ่คักก็หักเทียม นี่ครับมองวันที่ตำบ่แดดต้องกันแนวอะไรนี่
ไต่พูนนะ
แม่เก็บใส่กันเนาะ
ว่ายนะเก็บทานไปคือเว้ยหนุ่มบ้านป่านี่มาใส่หัวเถอะเนาะ
มา ว่าแล้วมันบ่แห้งเห็นบ่นี่มันบ่ค่อยอยากไหม้
พูนอยู่ไต่มันพุ่นหนาเทิงต้องสิม่อนทิ่มมาตัวหันทั้งไตเศร้าลงไปเป็นหยัง
นี่ขาปิดจมูกบ่
นี่อยู่นี่เนาะ
ดังดำบ่เด้ง
พูนแต่มันม่อนงามๆนั่นล่ะเหตุผลที่แต่เฮาก็ต้อง
ครับพี่น้องหลังจากที่หนุ่มบ้านป่าเผาถ่านมาแล้วเนาะครับก็สิ มาตวงให้พี่น้องเบิ่งครับแต่ปกตินั่นก็มีแต่คำนวณด้วยสายตาครับพันย่านไปเฮ็ดแล้วมันสิบ่คือหนุ่มบ้านป่าเพิ่นสิมาด่าหนุ่มบ้านป่าอีกเนาะครับแต่ว่าก็ อันนี้นี่เขาจะสิสั่งเทื่อแรกครับแต่ว่าคันได้ประเมินด้วยสายตาคร่าวๆนี่ อันนี้ขี้เกียจนี่ประมาณ2ขีดครับผมเนี่ยสั่งมาแล้วครับ2ขีดเนาะ ครับ2ขีดพี่น้องขี้เกียจ2ขีด2กรัมนั่นแหละ อันท่านนี่ หนุ่มบ้านป่านี่คันแม่นตวงนี่เนาะมันเป็นไม้เนาะครับเนาะ ไม้มันก็มีไม้เนื้ออ่อนเนื้อแข็งคันที่สั่งว่า2 1 3 2อิหยังประมาณทั่วๆไปมันก็บ่ตายตัวหรอกครับพี่น้องไม่ไผ สิกาว่าซ้ำนี่น่ะ ซ้ำนี่น่ะไม่ไผสิตำแล้วจูดแล้วปุ๊บปุ๊บปุ๊บเลยบ่แม่นครับมันก็ต้องได้ปรุงไปเรื่อยอธิบายว่ามันบ่ตายตัว แต่ถ้าสิเอาแบบประเมินด้วยสายตาหนุ่มบ้านป่าก็คือขีดเจีย2ขีด อันนี้ประมาณ ขีดนึงครับผมเสียขีดนึงเต็มๆนั่นแหละ แต่ว่าก็คือมันบ่ตายตัวเนาะถ้ามันตวงปลากระป๋องนี่ก็ประมาณ2ป๋องครับผม นี่
ของนม
ป๋องนมตามะลินี่ประมาณ2ป๋องครับผม นี่แหละ เอาอันนี้2อันนี้1แต่ว่าตัวนี้บ่ตายตัวครับ สำหรับมาดกะสิ มันก็บ่ได้ใส่อีหลีดอกหรอกครับแต่ว่าถ้า2ขีดนี่นุ่มบ้านป้าว่าก้อนซ้ำนี่พอดีเนาะ เนี่ย2ขีดนี่ครับผม
ต้องบดมัน
ตรงบดซะก่อน มันยังสิตำง่ายแต่บัดยามไปตำน่ะมันมาสิตำใส่ในโคกต้องไปบดหาขวดเหล้าเข้ามาบดใส่ครับจังซี่ครับผมกิ่งให้มันบดเนาะ ตำแยกกัน นี่แหละครับถ้าแม่นมากก็ประมาณครึ่งขีดพี่น้อง ประมาณครึ่งกำเนาะ ขีดเจีย2ขีด อันนี้ขีดหนึ่ง ขีดหนึ่งแต่ว่าอันนี้บ่ตายตัวครับ คำนวณด้วยสายตานะ
เพราะว่าน้ำหนักของเนื้อทานมันคือกัน
แม่นน้ำหนักเนื้อทานบ่คือกัน อันนี้ก็ประมาณครึ่งกำครับพี่น้อง เด้อหนุ่มบ้านป่าก็มาอธิบายให้ฟัง ล่ะครับเป็นยังไปเบิ่งย่ามขัวเนาะ ทั้งเบิดก็สิ รวมเบิดนี่ก็สิ4กำพอดี4ขีด
น้ำมันก่อน
ครับพี่น้องสำหรับน้ำเนาะ อมละขีดพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็สิอมเอาล่ะจักเป็นอมหน่อยอมใหญ่ก็แล้วแต่ไผเด้อ
จังหมานหมุนหมานปลา
ว้ายมันของแท้อยู่แล้วสูตรมา อันนี้ก็ลองข้อ
อีหยังนั่นคือมีขาบผักหอมนำอะ
ขี้เขียว
แขวบ่สีบ่โอ้ย
โอ้ยนี่แหละ ครับผมขีดเจียก็เอาใส่ครับผม ขีดเจีย2ขีดกับน้ำ2อม แต่ตอนต้มเนี่ยก็คือ มือเนี่ยมันสีเครื่องบ่เขือบ่เขาเอิ้นว่ามันเปียบ่ก็คือขี้เกียจต้องต้มให้มันสุกเด้อครับให้มันละลายเดือดความหมายว่าสุกนี่ก็จักมันสิสุกซ้ำได้ดอกพี่น้อง มันบ่มีอุณหภูมิวัดเนาะก็ว่ามันสุกนั่นล่ะเอามันเดือดคักๆนั่นล่ะเดือดแบบคักๆกันนะ
มันเปื่อยขึ้น
จนมันเปื่อยคันต้มขี้เกียจบ่สุกนี่มายามยิ่งมันสิเป็นขาบเป็นหยังครับอันนี้ก็เป็นหยังก็เป็นเคสคือกันนะนี่ มันก็ต้องลองไปนะครับหนุ่มบ้านป่าก็เคยสมัยตะกี้ก็ไปตำก็ไปถามอ้ายผู้เพิ่นท่านเป็นหยังไงเนาะผู้เพิ่นเห็นมาก่อน มือข่อยมันเป็นหยังก็คือยังลุกบึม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 ดีอยู่เด้แต่ว่ายิ่งมาพอสองโป่งมันก็ล่างบ่ค่อยอยากออกว่าซั่น มันก็ตันล่ะยัดบ่ค่อยลง ต้มขี้เกียจบ่สุกแล้วว่ามันแม่นบ่แนวใดต้มสุกเพิ่นว่าก็เลยไปเฮ็ดคือเพิ่นว่ามันก็แม่นครับผมคนเฮามันก็ประสบการณ์เนาะเขาสั่งเขาสิว่า เก๋าบ่เก๋าบ่ประมาณนี้นะพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็สิคนจนมันละลายครับผม ตอนนี้ใส่ไฟแห้งๆเลยครับ เพื่อมาให้ขี้เกียจมันละลาย ครับพี่น้อง ตอนนี้ก็คือได้ที่แล้วครับขี้เกียจก็สุกแล้วครับผมก็เดือดๆเนาะบุนมบ้านปลาบ่มี บ่ได้ใส่อุณหภูมิวัดเนาะก็กาวแล้วครับมันเดือดๆเฮาก็เอาถ่านเฮาลงบาดครับ ตอนนี้ก็คือขีดไฟออกด้วยครับไฟอ่อนๆครับผม เตาถ่านเฮาลง ครับผม ก็คนพี่น้องคนจนมันกาวอันนี้แห้งพุ่นล่ะ มันสุกๆเนาะมันซึมเข้าเนื้อไหม้ดีๆ ครับ กาว่ามันใกล้สิแห้งเฮาก็ ขีบถ่านออกให้ไฟมันอ่อนครับผม นี่ครับประมาณนี้แหละครับหนุ่มบ้านป่าก็สิอธิบายแบบละเอียด เบิ่งเด้อพี่น้องผู้ใดเฮ็ดตามก็ได้ยังเทื่อไฟมันแห้งไหม้หม้อกระทะในลูกบึ้มเลยนี่ แต่ว่าตอนนี้มันเป็นหยังหรอกครับมันยังเปียกอยู่เนาะ ครับพี่น้องตอนนี้มันก็เริ่มแห้งแล้วเนาะครับเนาะ ตอนนี้เป็นจังหวะที่อันตรายที่สุดครับถ้ามันขึ้นขาวออกโลกแนวนี่ครับผม หนุ่มบ้านป่ามาไฟมันก็สิแห้งโพดอยู่ก็สิเอาอันทานออกจักหน่อยเนาะครับ เอาไว้ข้างใต้เนาะ นี่ครับผม ให้มันสีแห้งๆเลยพี่น้องเวลาเขาไปตำน่ะมันก็สิเป็นน้ำออกคือเก่ามันนั่นล่ะ ตำไปแล้วเวลาเขาสิกาว่ามันตำไปแล้วก็ไปตากแห้งจูดเบิ่งเรื่อยๆครับมันบ่พอก็ใส่น้ำตาลมันบ่พอก็ใส่เกลือนะครับ ก็ต้องเบิ่งไปเรื่อยๆครับให้มัน ซ้ำไหนเนาะเพราะว่ามันบ่ตายตัวพี่น้องต้องปรุงไปเรื่อยๆ เวลาสิตัดเม็ดเขาก็ไปเอาน้ำหยอดใส่หรือผู้ลงคน ก็เอาน้ำไปตองกล้วยครับผมบิดมันยามเขาสิตัดเป็นเม็ดเนาะครับผม หนุ่มบ้านป่าก็สิเอาที่แห้งๆก่อนให้มันออกสีใหม่ๆหม้อพุ่นนะครับ ใหม่หลายเป็นสิบึ้มแล้วเด้อพี่น้อง อย่างนี้ครับจังหวะที่เป็นจังหวะที่อันตรายที่สุดเลยนี่ถ้าไฟแห้ง ครับพี่น้องหลังจากหนุ่มบ้านป่าปรุงลงจากไฟแล้วก็สิประมาณนี้ครับเบิ่งผมมาเบิ่งไกลๆดูเห็นบ่ เพิ่นเป็นสีขี้เกียจก็ออกขาวๆออกโลกครับคือยังแป้งนี่แหละอันนี้คือได้ที่แล้วครับผม ครับผมก็เอาลงในโคกครับผมส่วนมากนะ คันสิตำปนกันมันก็ได้อยู่ครับพี่น้อง แต่ว่า มันทันสีบ่อันแดกดีปานใดเนาะเฮาก็ต้องเอาไปบดซะก่อนครับผมไปบดต่างหากกับเพิ่นก่อน ครับอันนี้ก็ขวดใส่น้ำร้อนนี่แต่ว่า
ย้อนเบิดเด้อสิเกียร์หม้อน่ะบ่พอเด้อ
นะครับอันนี้ก็นุ่มบ้านป้าสิขูดใส่อีกอยู่เนาะ ยังเทื่อก็สิล้างหม้อพุ่นละครับเอาอันน้ำขูดก็เอาน้ำลงใส่นี่ซะก่อนเวลานั้นเฮาบ่ต้องจำเป็นต้องไปเอาอัน เวลานั้นเฮาบ่จำเป็นต้องไปเอาน้ำใบกล้วยก็ได้ครับผมเพราะว่าเฮาเอาน้ำเปล่าเฮามาขูดลงในนี่ล้างในนี่เนี่ยมันก็เป็นน้ำขี้เกียจคือกันครับผม เอาน้ำบ้านป้าจังสิขูดใช่ไหมคลิปมันจะยาวโพด ก็ตำเลยพี่น้องบัดนี้ นี่ละตำหาหม่องดีๆเครียดผู้เฒ่ามาให้มันเคลื่อนที่
เอาคือบ่มีคาถาว่าหนุ่มบ้านป่าก่อนตำน่ะแหม
ฮะ คาถาหยัง
เอ้าบ่มีคาถาท่องแล้วเนาะ
โอ้ยคาถาเขาก็บริกรรมอยู่ในใจพี่แหละไผสิไปบอกได้
โอ้ยบ่มาสิครบสูตรสิบ่บอกคาถาเพิ่นน่ะ
<laughs> บ่มีดอกพี่น้องเอ้ยแต่ว่าคันผู้เฒ่าเพิ่นก็สิมีอยู่
โอ
อัน้
ยเรียนบ่จบแล้วหนุ่มบ้านป่านี่
ผู้มือนี่หนุ่มบ้านป่าก็ อิหยังล่ะ เด็กน้อยสมัยใหม่แล้วก็วิทยาศาสตร์ปนไปกับไสยศาสตร์พร้อมล่ะครับ มาเบิ่งพี่น้องมาเบิ่งประมาณนี้แหละครับผมก็สิ ตอนนี้ก็เป็นเวลา เที่ยงพี่น้อง ตำนี่บ่มีดอกบาง4 ชั่วโมงนี่ล่ะก็หนุ่มบ้านป่าบ่จะเฮ็ดขายเฮ็ดหยังเนาะมันเมื่อยพี่น้องมันค้านน่ะล่ะว่าวงตรงซะก็ต่างเอาบอกสูตรบอกหยังไปเฮ็ดเอา ครับพี่น้องหลังจากที่ให้อ้ายเพิ่นตำไปแล้วเนาะ เพิ่นก็ตำไปพร้อมคันสิเอาอันนี้ตำลงปนกันมันก็น่านแดกพี่น้องมันสิน่านเข้ากันเพราะว่าการเฮ็ดมือเฮาต้องเฮ็ดให้เป็นแป้งหมดเด้ นี่ครับ ขี้เกียจหนุ่มบ้านป่าก็สิใส่ซ้ำนี่สิบดแต่ว่าก็สิตวงใส่ซ้อนอีกอยู่เนาะ
มาดมาดมาด
มาดเว้าผิด นี่ครับผมก็สิบดเอากับขวดอันนี้เฮานี่แหละครับผม
หนุ่มบ้านป่าก็ลงแต่มือกับมาดไว้บ่หาเบอร์ผู้สาวนั่นนะ มันคือจื่อแม่นอยู่เนาะ บ่หลงจักเทื่อ
ถอยไปที่ละจาเห็นหมดทุกคน
บ่ เด้อพี่น้องมาออกกำลังกาย
เป็นตาแม่นอยู่โอ้เป็นตาหมานอยู่ครับมือสูตรนี่ คนหลาย
ซุ่มมันแซวว่ะ มีแต่ตัวตึงแม่นบ่
มันเป็นตัวตึง จ้า นี่แหละครับมาเบิ่งไกลๆด้วยพี่น้องมาเบิ่งนี่สีบดนี่เนาะ นี่ครับ
โอ้ยบ่แห้งไรหนุ่มบาดปลาเค็ดแขว เออ เศร้าเศร้าเศร้าเค็ดแขว
ห่วย
โอ้ย
นะครับพี่น้องกระเบื้องเฮานี่ละบดใส่กระเบื้อง ทำสิตำก็ได้อยู่ครับ
ตายแล้วบาดนี้ เค็ดแขวเถอะเนาะ
เข่าหูดังเขาเบิดละแหงใหญ่อยู่
มันสิแตกนะบดเอาหั่นน่ะเนี่ย
นี่ละเฮ็ดเลี้ยงพ่อเลี้ยงแม่ก็เฮ็ดแนวนี่ละ
เอาเว้าแล้วมันลืมความ โอ้ยเค็ดแขวเด้
เบิ่งโคคนนู้นล่ะจ้าอันนั้นละบ่ มีแต่แนวหัดใหม่พี่น้องเอ้ยมือกล้องก็หัดบ่แม่นหัดดอกครับเฮาบ่ได้เฮ็ดเป็นอาชีพยูทูบเบอร์เพิ่นก็ ตางใส่อ้ายใส่ไส้เพิ่นไปนี่แหละ ให้เบิ่งหน้าพานใหญ่เพิ่นเนี่ยน่ะ
โอ้ยตีนก็ว่าบ่งามนะ
โอ้ย
ได้เหี้ย
ตีนนายพาดเว้ยมันเป็นตีนนายแบบเนาะก็แนวจังซี่แหละ ทายเอาบ่ตีนค่อยทายเอามือ
เนี่ยว่าบ่ม่วนอีกแล้ว
บ่เป็นหยังดอก เนี่ยพี่น้องครับผมกับ คลิปนี้ก็ได้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านปลายเด้อเพื่อเป็นกำลังใจครับผม เฮาก็สิมีหยังก็มาแบ่งปันกันครับบ่ซื้อบ่ขายดอกผู้เพิ่นทักมาถามซื้อสูตรก็มีอยู่เด้ ว่าหนุ่มบ้านป่าก็สิ บ่ขายดอกครับมันบ่พอสิรวยย้อนดอกก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาจังซี่ล่ะครับผมมีหยังแนวดีๆครับผม ก็สิมาแบ่งปันให้พี่ให้น้องเฮาครับผมก็เอาใจซื้อใจกันโลดครับผม บ่เฮ็ดซื้อเฮ็ดขายดอกครับมีหยังแนวดีก็มาบอกพี่บอกน้องเฮาสวัสดี FC ทั้งฝั่งลาวนำครับผมหลายคนอยู่เด้อ พี่น้องทั้งฝั่งลาวครับผมสปป.ลาว ครับ ฝากกดไลค์กดแชร์หนุ่มบ้านป่าแม่ทั้งพุ่น เดี๋ยวมีว่างๆสิข้ามไปเล่นน้ำอยู่ดอก สิพามือกล้องไปเอาจักสอบหนึ่ง
เอาหยังสอบ
เอาเรือจ้าจักสอบ
ทานบ่เพิ่นเผาไว้
แนวแก่เลยเจ้าจักอยู่แนวแก่
ทานตำมือวะ
จ่าแก่จักดอกอยู่ว่าดีอยู่ว่าจักจ่าต่ำอยู่วัดมือว่าจัก
แบบละเอียด
พ่อหนุ่มบ้านป่าเอามาเอาตักมา
เอาละบ่
เอาละมา
พ่อตัวเนาะ
พอแล้วมันละเอียดแล้วล่ะ
สิว่าบดอยู่นี่มันบ่เข้าอันจักเทื่อเด้ประมาณนี้
กาวเลยตามประสบการณ์ที่เคยเฮ็ด
ประมาณโดยสายตา
บ่พอก็จังเติมอีกเอาอีก
เอา
เออตามมาเอามาลงก่อนเอามาใส่อีก
อันประมาณนั้นพี่น้องซ้ำก้อนนุ่มบ้านป้าให้เบิ่งกันล่ะ อันใส่หลายใส่ดีใส่หลายมันเป็นอะไรนุ่ม
ใส่หลายมันก็ปวดนั่นแหล้ว
เอา
เบิ่ง ไป มาอีก อีกหน่อยหนึ่ง ใส่หลายก็บ่ดีหรอกพี่น้องใส่หลายก็โพด
อันนี้เป็นตัวติดไฟเร็วซื้อครับผม
มาด ใส่หน่อยก็บ่ดีเอาพอดีใส่พอดีนะพอสักก่อนซ้ำนี่
พ่อบอกอีกหน่อยไหมยัง
พอก่อนพอก่อนพอก็จังเอาใส่อีกก็ได้หรอก นี่เอาหนุ่มบ้านป่าเพิ่นมักแถมครับ
แถมหมดพี่น้องเฮานั่นแถม จวดจวดจวดนี่จวด
พอนี่กระดาษมันสิกูลง
ครับผมอันนี้เขาตำ ประมาณ2 ชั่วโมงแล้วพี่น้อง ถึงมาว่าชั่วโมงกว่าๆแล้วครับผม เอาติดตำไปโอ้ยนี่แหละพี่น้องเอ้ย เฮ็ดเอาพี่น้องตามนุ่มบ้านป้าบอกนี่ละ บ่ต้องซื้อต้องขายเฮาน่ะ บ่มีพี่น้องก็บ่มีหนุ่มบ้านป่าครับผมก็ซอยเป็นกำลังแห้งเสียแห้งใจ สีดังบ่ดังเมื่อขึ้นอยู่กับพี่น้องกันล่ะ ขึ้นหยังไดได้ตีก็กดไลค์กดแชร์ให้หนุ่มบ้านป่ากระดังเท่านั้นน่ะคันอยากให้ดังก็ได้ อันนี้เฮาก็บ่ได้ว่าสิมาเฮ็ดซื้อสูตรขายสูตรให้ผู้ใดดอกก็เฮ็ดให้เบิ่งเนาะตะกี้ก็ว่าหนุ่มบ้านป่าเฮ็ดให้เบิ่งเนี่ย บ่มีโอกาสพี่น้องกรุงเทพนี่แหละก็ได้มาเฮ็ดให้พี่ให้น้องเฮาเบิ่ง เอา
เอาละโอ้ยไง
ไป บาดนี้จังสิได้ไปลองจูดเบิ่งตากแดดตำกะว่ามันเข้ากันจักหน่อยแล้วก็สิไปตากแดดพี่น้องจูดเบิ่งมันบ่โพด มันโพดหยังมันบ่พอหยังเฮาก็สิได้เอาใส่จังซี่นะครับผม มันว่าสิกาปริมาณ2 1เทื่อเดียวนี่ มันว่าสิได้เลยได้แม่นบ่ล่ะ นี่แหละก็นุ่มบ้านป่าว่าสูตรบ่ตายตัวเนาะ
มันเป็นตะบายเขาแท้หนุ่มบ้านป่าขึ้นนวลหกอยู่สิ
เอาลองเบิ่งอยู่ครับ
เอาติ๊บเขามาก็ดู ตามไปตามมาน่ะหิวเขาเลยพี่น้องมันเป็นตะบายเถอะนี่
ครับพี่น้อง หลังจากที่ หนุ่มบ้านป่าก็ไอ้เพิ่นครับผมตำไปสักระยะหนึ่งแล้วครับ อันนี้เฮาก็สิมาจุดลองเบิ่งครับว่ามือนี่มันโผดหยังมันขาดหยังเนาะครับเนาะอันนี้บ่ทันได้ อันเสริมปรุงแต่งหยังครับเฮาแต่เอาใส่โคกแล้วตำแล้วก็สิมาลองจูดให้เบิ่งว่ามันสิโผดอิหยังบ่ก็จังสิได้ฮู้นะ คันโผดทานก็สิเอาทานไทยคันโผดขี้เกียจ บ่โอ้ถ้ามันโผดทานก็สิเอาขี้เกียจใส่ คันโผดขี้เกียจก็สิเอาทานใส่มาพี่น้องอันนี้ก็ตากไว้ประมาณ10 นาทีครับบ่แห้งคักแล้วก็บ่ละเอียดครับผม อันมาดก็ยังเป็นมาดอยู่ มาดก็ยังเป็นมาดอยู่เหลืองเบิ่งพี่น้องนุ่มบ้านป่าสิลองเบิ่งเนาะ อันนี้ลองเบิ่งซื้อเด้อครับบ่ทันแล้วลองเบิ่งว่ามันยังหยังบ่จังซี่นะมันขาดเหลือหยังบ่ โอ้ ปาด เกือบค้นเคียงไหม โอ้ มาให้อาจารย์ไงขึ้นมึงดู เป็นไหนพอดีอยู่ได้นี่มันบนแดดก็
ไปเบิ่ง
คือขาวโอโลกยังหน่อยบัด
เบิ่งนี่ละมือดีตอนนี้หาสู้ประจักบ่
มึงนู่นล่ะ เฮ้
มันยังวันแห้งอยู่ละเอียดได้น้อย
โอ้ มันแห้ง สูตรนี่ครับก็คือสูตรนี่ล่ะนี่ เทื่อแรกกันประเมินด้วยสายตานะมาตรากะครับผมบ่มีหลักการตายตัว นี่แหละมันกะ เฮากะเอาแล้วเฮาจึงไปสั่งนะกับพอดีพี่น้อง2-1ล่ะครับผมขีดเจีย2ขีดเด้อเนาะตอนเฮาสั่งเนาะ
แม่น
กับทาน
ทานขีดหนึ่ง
ขีดหนึ่งอันนี้เป็นไม้ลิ้นฟ้าเด้อครับผมแต่ถ้าเป็นไม้เนื้อแข็งคือไม้คังไม้หยังมันอาจสิ น้ำหนักซ้ำกันแต่ปริมาณซ้ำกันนี่แหละคือนุนกิโลหนึ่งกับเหล็กกิโลหนึ่งสิแหละนุนกิโลหนึ่งมันเป็นสอบผมเนี่ยแต่ว่าเหล็กกิโลหนึ่งมันอาจสิซ้ำกับปั่นห้องกันได้กิโลประมาณนี้แหละครับพี่น้อง เดี๋ยวมันไก่สินะเขาจังสิได้คือสิบ่ได้เพิ่มหยังออกเนาะ
บ่
พอดีแล้วล่ะ
พอดีแล้วให้มันละเอียดซื่อๆรอแต่ความละเอียด
โอ้คือ นี่คือสามของไฟ ครับพี่น้องตอนนี้นุ่มบ้านป่ากับตำมาสิพ่อล่ะพี่น้องก็สิเฮาสิตัดเม็ด ก็ต้องเอาน้ำใส่จักหน่อยครับผม เอาน้ำใส่จักหน่อยให้มันเปียกเนาะ ครับเอาน้ำใส่มันจักหน่อยให้มันเปียกเพราะว่าเฮาสิตัดเม็ดใส่แผ่นยางเนี่ย เหมือนจังสิบ่เป็นผงครับเวลาเฮาไปยัดใส่ปืนใส่หยังน่ะมันจังสิบ่ติดน้ำเหล้าให้มันเป็นตัดออกให้มันประมาณเป็นเม็ดครับผมเม็ดทำแผ่นยางเฮาล่ะ มันจังสิ เป็นก้อนงามเลยพี่น้องเอ้ยยามเฮาสิไปตัดนี่ก็ได้ที่ละพี่น้อง แต่มาเห็นเป็น เมือกๆนะครับผมกะว่าไปตัดแผ่นยางให้มันเป็นเม็ดเป็นเม็ดล่ะคือควายหมดแดงครับผม
เช่นเขา
นี่มาพี่น้องตอนนี้ก็ถึงขั้นตอน เฮาสิตัดเป็นเม็ดครับผมก็เอาเพชรยางเฮานี่ล่ะมันเพชรยางดอกถุงกบเพิ่น ถุงใส่กบเอ้า
จับมุมน้ำ นกขึ้น
ถ้าเขาก็เพราะเขาอีแม่พอดีเราสิให้หัวมาเลี้ยงนี่ก็ได้
จับมุมนี้หมอนี่ก็จับมุมนี้โอ้ ดึงตึง
ว่ามันตั้งลงสีห้อนมือนี่ ต้องเอามือเด้อครับมันยังสิเป็นเม็ดงาม เนื้อเบิ่งดูล่ะเม็ดไกลๆมาสู้โฟกัสเบิ่งดูล่ะ นะครับผม นี่เขาเอิ้นว่าควายหมดนี่ คันสิเป็น
ยับไปเรื่อยยับไปเรื่อยยายใส่ให้มันทั่วแผ่นน่ะ
นี่คันสิเป็นผงมันสิติดเหล้าปืนครับเวลายัดนะ เขาต้องตัดเป็นเม็ดนี่มันยังมีเปียกอยู่มันก็สิแห้งเป็นก้อนไผก้อนมันได้บาด
ก็ต้องไปจับมันเลยปล่อยมันแห้งอยู่ธรรมชาติ
โอ้เป็นน้ำมันอยู่พี่น้องมือสุดนี่ มันตุ่มมันห่มหลายคน
จับดีในคู่ ตานี่คือบ่มื่นแท้
นี่นะครับมือ2 ขีดพี่น้องก็ได้ประมาณนี้เนาะ ถ้าแม่นขวดเอ็มร้อยนี่ก็ห่วย บาง4 ขวดนี่จะได้อยู่นี่ นี่นะครับพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็ บ่อยากให้ว่าให้ซื้อว่าขายดอกเนาะนี่ครับผมก็ไปเฮ็ดเอาครับผมกระเทือสิแล้วก็จนตะเว้นตก ตะเที่ยงครับผมก็จนว่า5 โมงแลงครับตอนนี้ก็ตำเล่นตำหัวเค็นกันอยู่นี่แหละ
อ่ะตากแดดอ่อนๆนี่ละ
นี่นะครับผมก็ เดี๋ยวตากมันแห้งแล้วเนาะครับผมหนุ่มบ้านป่าก็สิให้มันแห้งก็สิมาลองใส่มือให้เบิ่งครับผม ก็แต่พี่น้องเอ้ยเฮ็ดกันเฮ็ดมือเฮ็ดเจียก็จนพุ่นละครับเบิ่งตะเว้นโลด เบิ่งตะเว้นครับผม กับปานนี่ล่ะมันจังสิคักนี่ล่ะก็สิได้กล้าจูดใส่มือใส่หยังนะครับบ่แม่นเฮ็ดง่ายๆเนาะพี่น้องเนาะ ครับผมพี่น้องหลังจากที่หนุ่มบ้านป่าไปตากแห้งแล้วล่ะครับผม นี่ก็มาได้ใส่ขวดไว้เนาะครับเนาะ ใส่ขวดไว้เป็นอย่างดี หนุ่มบ้านป่าก็สิมาลองใส่มือให้เบิ่งครับตาม ที่หัวคลิปมันล่ะ ที่เว้าไว้เนาะ
มันปลาปฏิสดสอบมือเพิ่น
เอาไว้ไกลแล้วนี่
ครับผมเอาฟ้ามาเอาฟ้ามา ว่าสิร่องจะหนังตาสุด ว่าสิร่องจะหนังตา
นี่ครับมือกับวันนี้ไม่หยังเนี่ยครับมาเบิ่งไกลๆดูครับผม ถ้าร่องได้ครับแต่ว่าจะให้มัน มือมันเปียกขนาดครับผมไม่น่าร่อง นี่มือมันเปียกมันสิซุ่มมันสิหยังนี่ครับ นี่ครับหนุ่มบ้านป่าสิจูดเส้นนี้แล้วก็สิจูดเส้นหลังมือครับ
ขีดให้ไฟนะ
เออ นี่เราเนี่ยมือข่อยสิซุ่มลวกมือข่อยแล้วนี่
อ้าวมือดีไม่ต้องกลัว เอาเบิ่งพี่น้องเบิ่งแบเอาดีๆที่ไรพี่น้องเพิ่นเบิ่ง
นี่นะครับ กับประมาณนี้ล่ะ เบิ่งไกลๆเนาะพี่น้องเนาะ ก็มีขี่เนี่ยจักหน่อยอยู่ครับ
ละเอียด
นี่ล่ะประมาณนี้ล่ะ เอาลองบางเทียหนึ่งก็ได้ขนมบานปลาเอาใส่หลังมือหรอครับบาทนี้
หัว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 
เลือดเลือดเส้นเลือดได้เอา
เอา
อ่ะของแท้
ใส่หลายเติบไปเลยครับขันใส่หลายกว่านี้มันก็สิไหม้มือครับผมก็ซ้ำมันร่องในหรอครับขันผู้ซ้ำหนึ่งก็คือสิบ่กล้าเอาใส่ดอกหนุ่มบ้านป่าว่า
ทั้งผุนเสียวทั้งผุนเสียวทั้งผุนเสียว
ขันบ่ตำเอาเองเนี่ย ครับผม
ใส่ละของเห็นไหม แม่นอนแท้
นี่แหละครับ
เรียนมาแต่ไสไปเอามาแต่ไสยันหนังเหนียวพงกับพันไฟบ่ใหม่นี่แม่หนุ่มบ้านป่าไม่ได้แท้
มือมันมือนุ่มบ้านป่ามันอันนะครับผมมือมันเปียกครับผม ก็สิเซ็ตซะก่อนมันเปียกเนาะก็มันเป็นดำๆเนาะ มันก็มันเป็นดำๆ
รับประกันอยู่บ่นี่
รับประกันความนัวพี่น้อง เอาใส่คางนี่บ้านนี่ใส่คางเก่านี่บ่มันเปียกแล้วเว้ยมือ
ใส่ขังไม่ก็ได้
ครับผม
ใช่เพิ่นมาจากร่องอยู่นี่
บ่รอบนี้บ่รอบนี้
เอาใส่อีกแนว นี่แหละพี่น้องหนุ่มบ้านป่าก็ไม่ให้เบิ่งกับ
ตำเองใส่เองเข้มเองแม่นบ่
ตามเองใส่เองเข้มเอง ฝากกดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้น้ำแน่ครับผมในการเฮ็ดคลิปต่อๆไป นี่แหละ บ่ซื้อบ่ขายกันดอกก็ไม่เฮ็ดให้พี่น้องเบิ่งนี่แหละ
พอได้ใส่นะครับ
โอ้ย สิไหมมือข่อยเชื่อนี่แหละมือข่อยมือเมือกนี่
บ่ไม่ดอก
เอาที่ไหน
โอ้ยไปเอา
เอารายการนะ ฮะ อืม
นี่นะครับ
ของแท้แท้เจ้า
กะเกี่ยงแน่อยู่เด้ล่ะ นี่พอดีเลยครับบ่ขาวบ่หยังปานใดมันมือมันเปียกครับพี่น้องถ้าจูใส่กระดาษ กาไก่นี่บ่รู้ว่าจะไหม้บ่นะแต่ว่าถ้ากระดาษหนังสือสมุดนี่คือสิบ่ไหม้ดอก ประมาณนี้ล่ะพี่น้อง
ฝากไว้ในเด้อครับมือดีต้อง
หนุ่มบ้านป่า
<laughs>
<laughs> ไปพี่น้องไปสำหรับคลิปนี้หนุ่มบ้านป่ากะ นั่นแหละก็เอามาจนจบเฮ็ดคลิปนี้ก็คือสิยาวอยู่ครับก็คลิปหน้าก็ยังติดตามกันต่อๆไปครับก็จังไดก็ฝากกดไลค์กดแชร์ให้น้ำแน่ครับผมเพื่อเป็นกำลังใจเนาะเฮ็ดไปบ่มีไผเบิ่งเฮากะ บ่มีกำลังใจเฮ็ดล่ะพี่น้องเอ้า สำหรับคลิปนี้ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ